รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะ ก็เลยรีบเอามารีวิวให้ดูเพราะว่าด้านในก็เป็นโทนสีดำเลย โทนสีดำทั้งหมดทั้งเบาะทั้งคอนโซลอะไรหมดด้านข้างตัดกับลายไม้ นั่งสบายมากอะ legroom headroom แบบเหลือเฟือมากๆถูกลงไปจากมือหนึ่งเกือบครึ่ง สวีดัสสวัสดีครับ พบกับผมมาโนชวิสารออโต้คาร์อีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถ MPV ที่น่าใช้รุ่นหนึ่งแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากนะก่อนที่จะไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็สาระดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าเป็นรถรุ่นไหนครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชมรอบๆคันกันไปแล้วกับเจ้า INNOVA CRYSTA ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นปี 2016 รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะ ก็เลยรีบเอามารีวิวให้ดูเพราะว่ามีหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะพอสมควรเลย เพราะ gen นี้ก็เป็น gen ที่ 2 แล้วนะ ก็ห่างหายจาก gen ที่ 1 มายาวนานพอสมควรเลยนะ gen ที่ 2 ก็จะมีอยู่ 3 รุ่นย่อย ก็เป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นตัว 2.0e เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นตัว 2.8G ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้ว แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปสุดก็คือตัว 2.8V ราคามือหนึ่งอยู่ 1,413,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้าก็เป็นตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED ขยับมา ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงนะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light แล้วขยับมาด้านล่าง ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะ คู่กับไฟตัดหมอก แล้วก็ขยับมาที่กระจังหน้า กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะ ส่วนตัวผมว่ามันสวยและดูดีกว่าตัวเก่าเยอะพอสมควรนะ เพราะว่ามันดูหรูแล้วก็มันดูดุดันกว่า เพราะว่าตัวเก่ามันจะดูแบบเรียบมากเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวเราขยับมาดูด้านข้างกันเริ่มจากล้อเลย ล้อนี้ก็เป็นแม็กขอบ17 นะ ยาง 215/55 R17 ยางมียางปีใหม่อยู่เลย ยางปี 19 ดอกยังเต็มแล้วก็ดอกยางยังนุ่มๆอยู่เลย ก็ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็คู่หลังจะเป็นดรัมเบรกเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กระจก มองข้างนะ ก็เป็นแบบโครเมียมนะ มีไฟเลี้ยว LED เราขยับมาที่ มือจับประตู จะเป็นแบบโครเมียม ถ้าเป็นตัว G อ่ะตัว 2.8G จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ อันนี้จะเป็นระบบล็อกแล้วก็ unlock เป็นแบบ Smart Entry แล้วก็กุญแจเป็นแบบ Immobilizer เดี๋ยวเราไปดูต่อด้านหลังกันเลยเราขยับมาดูด้านหลังกันต่อนะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟแบบLED แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง แล้วจะมีกล้องมองหลัง ตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์นะ แล้วก็จะมีตาโลโก้ 2.8V โชว์ให้ดู ถ้าเป็นตัว G ก็โลโก้ตรงนี้จะเป็นตัว G จะมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะด้านหลังก็อาจจะเป็นเบาะแบบพับแบบ 50-50 ก็เป็นสไตล์ของโตโยต้าเลย เหมือนพวก Fortuner อะไรประมาณนี้ก็เป็นเบาะแขวนนะด้านในก็ดูกว้างพอสมควรนะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนะ ด้านในก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะเก็บของเก็บอะไรอะ เวลาเราอาจจะออก adventure หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดก็กระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าได้เยอะแยะมากมายเตาปิ้งอะไรได้หมดจักรยานพับได้อย่างได้เลยแล้วก็เบาะแถว3เนี่ยมันจะสามารถนั่งได้3คนแต่ว่าพนักพิงมันจะมี2อันแล้วก็ถ้ามีการนั่ง3คนเนี่ยมันจะมีเบาะไอ้พนักพิงหัวนะเสริมเสียบไว้ตรงนี้ ดูด้านหลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องยนต์กันนะเห็นเจ้า Innova มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้แต่ว่ารถมันไม่ได้อืดนะเพราะว่ารถมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะเป็น4สูบ16 วาล์วแล้วก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 174 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีแล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 360 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะที่ 1,200 ถึง 3,400 รอบต่อนาทีแล้วก็ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดตัวนี้พวงมาลัยมันยังเป็นไฮดรอลิกอยู่นะทำให้เวลาเราออกตัวหรือว่าเวลาเราขับช้าๆพวงมาลัยอาจจะรู้สึกหนักๆหน่วงๆหน่อยช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระนะปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและก็เหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ four link coil spring นะอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะ เราดูสเปคเครื่องยนต์อะไรเรียบร้อยกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่า เรามาดูด้านในกันนะด้านในก็เป็นโทนสีดำเลยโทนสีดำทั้งหมดทั้งเบาะทั้งคอนโซลอะไรหมดด้านข้างตัดกับลายไม้ ก็เรามาเริ่มจากด้านข้างประตูคนขับแล้วกัน ตรงปุ่ม control ก็เป็นกระจกออโต้ทั้ง4บานเลยแล้วก็กระจกพับไฟฟ้าตัดขอตินิดนึงนะตรงที่วางแขนอะ มันดูแบบวางแบบไม่ smooth นะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม Engine Start แล้วก็ที่มาที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะตัดกับลายไม้เป็นแบบ multifunction แล้วก็มีตัว cruise control มาดูที่หน้าจอหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะขนาด 7.2 นิ้วรองรับทุกการเชื่อมต่อเลยแล้วก็มีGPS แล้วก็ถ้าเราจะเล่น DVD เนี่ยช่องเสียบแผ่น DVD มันจะอยู่ด้านหลังจอต้องเปิดออกมา กดพับเข้าไป แล้วก็แอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะ แล้วก็ด้านล่างลงมาก็จะเป็น มีโหมดให้เลือกโหมด power หรือว่าโหมด eco แล้วก็มาที่เกียร์ก็ยังเป็นเกียร์สไตล์ของ Toyota อยู่เป็นเกียร์แบบขั้นบันได แล้วก็ช่องเก็บของ ก็ ถือว่ามีพื้นที่พอสมควรนะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากนำเสนอมากนะ ก็เป็นช่องควบคุมอุณหภูมิแล้วกันนะถ้าสมมติว่าเรามีพวกน้ำอัดลมช็อกโกแลตอะไรเนี่ยหรือว่าถ้าสำหรับผมก็แช่เบียร์อย่างเดียวนะก็ช่องนี้เป็นช่องเก็บความเย็นให้ความเย็นด้วยว่าเพราะว่ามันจะมีไอแอร์ออกมา เป็นช่องรักษาอุณหภูมิอ่ะ แล้วก็มีลิ้นชักเก็บก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูแถวหลังกันต่อเดี๋ยวเรามาดูตรงฝั่งผู้โดยสารด้านหลังกันนะ ที่นั่งก็ถือว่า โอ้นั่งสบายมากสบายมากๆอ่ะเดี๋ยวขอนั่งแบบสบายสบายเลยแล้วกันนะ มันถือว่านั่งสบายมากอ่ะ legroom headroom แบบเหลือแบบเหลือเฟือมากๆแล้วก็เบาะแยกกันเป็นแบบ captain seat นะ ถือว่านั่งแบบสบายมากมีที่พักแขนส่วนตัวแล้วก็ มีที่ อันนี้ที่วางของก็ไม่รู้อ่ะอาจจะทำงานวาง แท็บเล็ตหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กน่าจะวางไม่ได้ วางได้พวกแท็บเล็ตนะหรือว่าจะ กินข้าววางอันนี้วางแก้วน้ำได้ ก็ถือว่ามีที่อำนวยความสะดวกมาให้พอสมควรเลยนะอันนี้ก็มีช่องเสียบไฟ อีกแล้วก็มีตรงด้านข้างนะช่องทางที่เราจะเดินผ่านได้เนี่ย ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำอีก มีที่วางแก้วน้ำแล้วก็ช่องตรงนี้สามารถเดินผ่านไปด้านหลังได้แต่ว่าถ้าเป็นตัว G เนี่ยช่องตรงนี้จะเต็มนะเวลาเราจะไปด้านหลังเราต้องพับเบาะแต่ถ้าเป็นตัว V เนี่ยเราไม่ต้องพับเบาะแล้ว ก็ถือว่า ให้ที่มากว้างพอสมควรเลย แล้วก็มีแอร์ส่วนตัวนะก็ control แอร์จาก ด้านหลังนี้ได้เลยแล้วก็มันมีไฟสีฟ้าอ่อนๆมาให้ด้วยทำให้รู้สึกสบายตาถ้าสมมติว่าเราเดินทางไกลหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูแถว3กันว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าเรามาดูแถว3กันแถว3ผมถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นทาง legroom ผมถือว่าเหลือเยอะมากเลยแล้วก็ headroom อาจจะเหลือน้อยหน่อยแต่ว่าผมว่ามันนั่งได้สบายเลยแหละแล้วก็สามารถที่จะยังจะปรับเอนได้อีกนะ ก็สามารถที่จะนอนได้อะ เพราะว่าหัวเบาะนี่สามารถปรับให้เท่ากับความสูงของหัวเราได้ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยฮะ โอเคเราดูกันหมดแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราไปดูราคากันดูสเปคเครื่องยนต์ภายนอกภายในกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะเจ้า Innova ตัว 2.8V ตัวนี้นะปี 2016 รถมือ 1 ตั้งขายอยู่ที่ 1,413,000 บาทของเราขายอยู่แค่ 769,000 บาทรถ4 ปีนิดๆเองถูกลงไปจากมือหนึ่งเกือบครึ่งถ้าใครสนใจก็โทรตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็สาระดีๆคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ